ทราบไหมครับว่าเงินเก็บที่เราเก็บไปนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่เอาไปลงทุนเงินมูลค่าก็จะลดลง หรือพูดง่ายๆก็คือว่าจะมีเงินเฟ้อนั่นเอง สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Bueb Lives Happily นะครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ติดตามคอนเทนต์กันดีๆ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็คือจะมาบอกว่าเงินเฟ้อมันเป็นยังไงนะครับผมเพื่อนๆเคยได้ยินไหมครับที่แบบว่าเมื่อก่อนเรามีเงินอยู่ ยี่สิบ บาท เราซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ สี่ ชาม ชามละ ห้า บาท เมื่อสมัยสักประมาณสัก ยี่สิบ ปีที่แล้ว ประมาณนี้เลยนะ ยี่สิบ บาทคือซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ สี่ ชาม แต่ทุกวันนี้เงิน ยี่สิบ บาท ซื้อก๋วยเตี๋ยวได้กี่ชามครับ ซื้อได้แค่ครึ่งชามใช่ไหมครับ มันไม่สามารถที่จะซื้อได้ในราคาชามละ ห้า บาทแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะว่าเงินเฟ้อ หรือถ้าเป็นเงินในบัญชีธนาคารของเรา ถ้าหากว่าวันเนี้ยเราออมเงินมาเท่าไหร่ก็ตาม แล้วเราเอาเงินไปฝากไว้ในธนาคาร หรือเราจะเก็บเงินสดไว้ก็ตามนะครับ ไว้ที่ที่กับตัวของเราเนี่ย เรามีเงินอยู่ หนึ่งร้อย บาท ถ้าเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ ในปีถัดไปมูลค่าเงินของเรานะครับ จะเหลืออยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด บาททันทีเลยนะครับ แต่แน่นอนเงินเรายังครบ หนึ่งร้อย บาทนะ หนึ่งร้อย บาทเนี่ย แต่มูลค่าจริงๆมันคืออยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด บาท อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเหมือนทองคำสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เราใช่ไหมครับ บาทละเท่าไหร่ครับ บาทละ สี่พัน บาท คนคนหนึ่งทำงานทำงานประจำเงินเดือน สมมติว่าเงินเดือนเฉลี่ย หมื่นห้าพัน ซื้อทองได้ สาม บาทกว่าๆ แต่ทุกวันนี้เงินเดือน หมื่นห้าพัน ซื้อทองได้ สาม บาทไหมครับ ไม่ได้ อาจจะได้แค่ครึ่งบาทหรือ ห้าสิบ สตางค์ อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือเงินเฟ้อนะครับ
ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เงินเฟ้อหรือ inflation นั่นก็คือภาวะที่ระดับของสินค้าและบริการโดยทั่วไปในประเทศนั้นสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ในเชิงของมูลค่าของเงินกลับต่ำลงนั่นเองครับ
เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงครับ เกี่ยวกับว่าเงินเฟ้อเนี่ยเราจะทำยังไงดี หรือว่าเพื่อนๆมีช่องทางในการลงทุนอะไรเพิ่มเติมอยู่นะครับผมก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้เลยนะครับผม แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขครับ